วัสดีครับ FC มันต้องถอนเร็คคอร์ดครับบ่ได้ลงคลิปโดนแล้วนะพี่น้อง ข้าแต่หยุ่งหลายอย่างนะครับเมื่อนี้นอนหน้ากกตาลนะครับ ตื่นเช้ามากก็
สวัสดีครับสวัสดีครับ พ่อครัวครับพ่อครัว
เมียดที่ทางตาเจ้าของ <laughs> เฮ็ดหยังกิน
ทอดไข่ครับ
โอ้กินไข่บำรุง
ไข่ครับ
กินตับบำรุง
ตับ
แมนนี่ครับ นี่วิถีชีวิตแบบบ้านๆนะครับ นี่ครับวิถี
ท่านในดังเลยผมมีลูกศิษย์ลูกหา
แม่ลูกศิษย์พระท่านในมี นี่วิถีชีวิตบ้านๆฟืนครับ ดังฟืน
ดังฟืนง่ายๆง่ายๆ
ทอดไข่เขาหง ใช้ชีวิตให้เรียบง่ายทุกอย่างก็จะง่ายนะครับถ้าใช้มันยุ่งยากมันก็จะยากเปรียบเสมือนกับบางคนผมเห็นร้านเป็นว่าอาจารย์เบา
ครับ
กินเวลาจะไปกินข้าวร้านอาหารร้านนี้ไม่อร่อยร้านนี้ไม่อร่อยโอ้ยร้านนี้อร่อยร้านนี้เลือกครับเลือก ใช้ชีวิตให้มันยุ่งยากก็คือยุ่งยากนะครับ
ง่ายๆสิครับ
ขี่ขับรถเดินทางไกลยังเสียไหม สิกินร้านใดก็บ่กินโอ้ยมันบ่แซ่บร้านนี้มันบ่แซ่บโอ้ ชีวิตของผมเนี่ย เค็มก็กินก็กิน จืดก็กิน ขมก็กินส้มก็กินขอให้แค่กินอิ่ม บ่ยุ่งยากกับชีวิตครับผมกินยังไงก็ได้
กินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน
กินเพื่ออยู่นะครับไม่ใช่ว่าอุ้ยร้านนี้บ่แซ่บร้านนี้บ่แซ่บร้านนี้แซ่บ มันยุ่งยากกับชีวิตครับยุ่งยาก เหมือนกับว่า ใส่ กินยังไงก็อยู่ได้ครับนี่ครับเห็นบ่อาจารย์บ่าวประเทศนี่ง่ายๆนะครับ ทอดไข่ บ่ต้องไป
ครับ
กินอิ่มแล้วก็อยู่ได้มันบ่ครับ
แมน
ที่นี่อยู่ได้นะครับ
ทั้งไป
บ่ต้องไปอิหยังมากมายนะครับ เมื่อนี้อยู่แบบ เงียบๆนะครับมาใส่ชีวิตแบบเงียบเหมือนวัดเลย
มาเขียนเพลง
มาเขียนเพลงมาคิดนะคิดงานอยู่แบบ
คิดเพลงให้พี่น้องฟังให้ความเครียด
มาอยู่แบบ บ่ต้อง
มาทะ
หวือหวานะเพราะว่า โควิดก็ระบาดนะครับ ไปเข้ากลุ่มสังคมหลายก็บ่ดีนี่เบิ่งแสงทองสาดส่องฟ้านี่ครับ เนี่ยแสงมันสาดออกมานี่ครับ เงียบสงบนะครับยามคืนนี่เงียบ
อาบน้ำก็อาบน้ำ
มิดซีดี
สา
ครับอาบน้ำสาอาบน้ำห้วยนะครับโตนตุ่มเลยสบู่ถูจวดจวดเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ
ง่ายอยู่ง่าย
วิถีชีวิตกินง่ายอยู่ง่าย
ผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงครับเอาไปได้อพี่น้องเด้ออยู่ง่ายกินง่ายนอนก็ง่าย
มีหนูกินหนู
หนูกินหนูมีปลากินปลา
มีไก่กินไก่มีไข่กินไข่
หมูเนี่ยบ่กินหรอกเพราะว่ามันราคาแพง
ที่กินยัง
หันมากินหนูกับกินหมา
โอ้ หมาก็จะยังไปกินมันเถาะ <laughs> นะครับกินง่ายๆครับ พ่อด้วงสาคู่กับแกะมาขัวมันวะ
แม่น
เนี่ยครับเงียบสงบกลางคืนนี่โอ้โหบรรยากาศเงียบสงบดีนะครับพี่น้องบ่ต้องยังมากมายอยู่กันแบบนี้แหละพี่น้องบ่ต้องเข้าไป ยึดติด ยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งที่ ไม่ได้ในเฮาทุกข์ใจนะครับ เราอยู่แบบง่ายๆกินง่ายๆเรียบๆง่ายๆสบายๆนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ผมทำคอนเทนต์ นะครับผมว่าจะทำเพลงไปฝากศิลปินที่ผมเคยเขียนให้นะครับ เอาไว้ให้ FC ถ้าติดตามกันก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังนั่งเขียนเพลงเพื่อที่จะเอาเพลงไปฝากนักร้องนะครับ ก็จะไปฝากปอยไฟไอ้คำนอดมื้อนี้นะครับเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับจานบาวมันบ่
แม่นครับ
เอาคอนเทนต์งาน
คาดว่าปีนี้อยู่ประมาณ300เพลงครับต่อคนครับ
<laughs>
300จำล้อมกับ300เบากับ 300อาจารย์สุยันปากศรี
ครับ
ก็สิ 300 ไปเรื่อยครับ
เขียนไปเรื่อยเขียนไปเรื่อย เขียนไปเรื่อย เรื่องเล่ามื้อนี้ได้จักเพลงเหรอเช้านี่
4เพลงแล้วครับ
4เพลงเหรอโอ้ มาเขียนคักเขียนแน่แท้เอาลองกันจังหน่อยได้ยัง <laughs> เพลงหลวงพ่อวะ
หลวงพ่อ
อ๋อเพลงหลวงพ่อ
หลวงพ่อ
คล้ายๆหลวงพ่อรวย
แมนเขาสั่งผู้ใดหลวงพ่อเป็นปฏิบัติธรรมปฏิบัติดีเขาก็เขียนเพลง
เขียน ครับ
เพื่อ ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ทำบุญทำทานให้เพิ่น
แมน
นะครับ
แล้วก็เพลงเด็กน้อย
เพลงเด็กน้อย
ครับไปเรื่อยๆเขียนได้นั่งสมองโล่ง
เพล งลุงกูกับลุงก้อม
ลุงกู
ลุงกูกับลุงก้อม
ลุงกูกูไม่กลับ กูบ่ได้เลยกูไม่กลับกับลุงก้อม
ลุงกูกับลุงก้อม
โอ้
อันเกี่ยวกับย่างจุจ้าจุจ้าอะไรครับ
เออ
นะจ้านะจ้า
<laughs> นะจ๊ะนะจ๊ะนี่หวะ
แล้วก็กับอัน เตยหมอลำม่อน ยังไม่ที่ได้เล่น โควิดซ่ากับบ่ได้เล่น หมอลำสิตายแล้วสิตายแล
เห็นบ่ไหนกินไข่อยู่นี่จี
้ว กินไข่จนหน้ามุ่นมองกล้องครับพี่น้องครับ นี่
<laughs> เออ นี่คือครัวโอเพ่นนะครับอยู่กลางทุ่งกลางป่านะครับหมอหุงข้าวกะ หุงแล้วผลข้าวหุงแล้วนี่วันนี้
จักเสียวเป็นเบื้องข้างหลังรถเพราะผมมีน้ำปิดโอเพ่นครับว่า
โอเพ่นนะครับโอเพ่นนะครับนี่ดูตู้เนี่ยครับอย่างงามเลยครับเปิดเนี่ยเห็นไหมมีปลาร้า มีใบตะกึบกับมี หน่อไม้ดองนะครับ นี่ปิดอย่างดีครับปิดล็อกอย่างดีไม่ให้หยังเขามาได้ไม่ให้แมงให้หมูเขามาได้
ข้างหลัง
แต่ว่าข้างหลังนะพี่น้องเบิ้งข้างหลังเด้อพี่น้อง โอเพนว่าพี่น้องโอเพนนะนี่ <laughs> นี่โอเพนนี่หลีนี่คือครัวโอเพนนะครับข้างหลังเปิดหมดนะครับนี่ครับ ข้างนี้เป็นบ่อนะครับเป็นบ่อเก่าบ่มีน้ำดอกครับเป็นบ่อเป็นสาต่อ นะครับ นี่ ครัวโอเพนนะครับ ระบบของเรามีครบหมดนะครับไฟฟ้ามีมา
มีพวกไฟฟ้าก็มี
ไฟฟ้ามาถึง
ขาดตั้งเดียวขาดตั้งแต่ผู้สาวว่าอยู่น้ำ
ไฟฟ้ามีนะครับ พ่วงสายไฟลงไปพุ่นได้นะครับยามคืนนะครับ นี่ครับ นี่แล้วครับกินง่ายๆยุ่ยง่ายครับทอดไข่ นะครับ เห็ดน้ำจิ้มน้ำแจ่วน้ำก็มีครับนี่ มีครบนะครับ ทีนี้ใช้น้ำตรงไหนรู้ไหมรู้ป่ะครับพี่น้อง น้ำใสๆไว้ได้กับเสียบไดขึ้นมาเลย เสียบเนี่ย เสียบไดขึ้นมา ปั่นขึ้นใส่ถังใส่ห้องน้ำนะครับ นี่น้ำครับ น้ำบ่อนี้นะครับ น้ำใสงามครับ ใสปุ่นนะครับ นี่ครับ นี่ ต่อท่อกันมาเลยนะครับ นี่ครับ ปุ่นอีกบ่อหนึ่งอยู่ปุ่นนะครับ พี่น้องนะครับ นี่ครับ วิถีชีวิตง่ายๆ อยู่ง่ายๆครับ หลีกเลี่ยงภัยโควิด มาอยู่นา กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆนะครับ พี่น้อง กะเอาไว้อีกระยะหนึ่งนะครับ ผมจะได้เดินทางเอาเพลงไปฝากศิลปินนะครับ ไปฝากศิลปินไผแน่ ให้ FC ได้ติดตามกันนะครับเด้อ ช่วงนี้กะเบิ่งคลิปเก่าๆไปก่อนนะครับ พี่น้องครับ โอเคนะครับ ขอให้อยู่ดีมีแฮง สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ให้อยู่ดีมีแฮง FC ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวย ไม่มีโควิดไปก้ำกลายได้นะครับ ขอให้อยู่ดีมีแฮงสู่คนครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ